สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ณัฐวุฒิโพสต์ถึงรุ้ง ชี้ ความอยุติธรรมมีค่าใช้จ่าย จี้นายกปล่อยเด็กออกจากคุก นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล โดยระบุว่า กันยายน 2563 ห้องเยี่ยมญาติ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เธอได้ดูข่าวบ้างไหม มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงตลอดตอนมีกิจกรรม ชื่อรุ้งปนัสยา หลังปรากฏความเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษามาแล้วระยะหนึ่ง สำหรับพวกเราเสื้อสีแดงในสนามต่อสู้ มีแรงกระทบความรู้สึกเสมอ เพราะเราเชื่อมั่นร่วมกันว่าที่ไหนมีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่นั่นมีคนเสื้อแดง ไม่ว่ารุ้งจะให้ความหมายกับเสื้อที่ใส่อย่างไร เราก็คิดว่าภาพนี้น่าสนใจ ผมรู้จักชื่อนี้จากข่าว ไม่เคยพบกันมาก่อน ตอนเจออานนท์เพนกวิน ไม้ ไผ่ และคณะในเรือนจำ ก็ถามถึงรุ้งด้วยว่าห่วงใย เพราะเธออยู่เรือนจำหญิงเพียงคนเดียว น้องเขาเป็นยังไงบ้าง ไหวไหม ผมถามอานนท์และได้คำยืนยันว่ารุ้งแกร่งพอ จนต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สวัสดีค่ะพี่เต้น หนูรุ้งนะคะ ไลน์ผมขึ้นข้อความนี้ เธอบอกว่าเพนกวินให้ไลน์ contact มา อยากขอความเห็นผมเรื่องสถานการณ์ หลังจากนั้นก็คุยกันผ่านทางข้อความหรือโทรไลน์บ้าง เจอกันครั้งแรกหลังเวทีแยกอโศก รุ้งแวะมาทักทายและคุยกับใครหลายคนหลังเวที ผมไม่เห็นความก้าวร้าวในตัวเด็กสาวคนนี้ รุ้งเป็นคนอ่อนหวานและน่าจะอ่อนไหวในบางเวลา พอพูดให้กำลังใจ เธอจะตอบว่าค่ะเน้นๆ ฟังทางโทรศัพท์ก็รู้ว่าใบหน้าคนพูดมีรอยยิ้ม ที่ผมได้ยินมาคือ น้องๆอาจถูกขังยาว ถ้าเป็นจริงจะไม่เกิดผลดีกับใครฝ่ายใดเลย ยืนยันว่าวิธีการแบบนี้แก้ปัญหาไม่จบ ขังได้ก็แค่ตัวคนไม่กี่คน แต่ความคิดคนอีกทั่วประเทศ จะเอาอะไรขังไว้ ตั้งหลักกันใหม่ดีๆ เงื่อนไขแบบแอมมี่ หรือจะเพิ่มอะไรอีกบ้าง ถือเป็นการพบกันครึ่งทางดีกว่าหรือไม่ ประสบการณ์ตรงของผมเมื่อปี 53 ถูกขัง 9 เดือน ยื่นประกันกว่า 20 ครั้งยังไม่ได้ แต่เมื่อพลตำรวจสนั่นขจรประสาท ออกโรงเป็นพยานไต่สวนก็ได้รับอิสรภาพ นอกจากให้ทหารปลูกผักชี ขับรถขนของ นายกควรคิดเอาเด็กออกจากคุกบ้าง นี่ไม่ใช่เรื่องล้มล้างใดๆ แต่ผมสงสารเด็กไม่อยากให้พวกเขาล้มลง ทั้งที่ยังมีศักยภาพนำพาสังคมได้อีกไกล ปล่อยเด็กออกจากคุกเถอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ